อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร มีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ
ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน และแม้ว่านานแค่ไหน
เอา
อย่าไปน่ารักกับใครนะเธอ เขาก็มีแค่แก
ไป
เขาก็รู้ว่าแกมันร้าย
ไป
เขาก็ยอมเป็นควายถึงแม้หน้าตาของเขาเจ้าชู้
ไป เอียงนี่
เขาไม่อันตรายอย่าไปน่ารักกับใครแบบนั้น
นี่ เอียงนี่
เดี๋ยวเขาก็ตีแกตาย อย่าไปน่ารักกับใครนะเธอ เขา
เอส บี ดี เด็กชายธนดลวันเกิดปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขสมหวังทุกประการ ยิ้มบ่อยๆนะ เฮ้ย เฮ้ย มันใช่แหวนที่ ใช่แหวนที่เขา ห้อยไว้หรือเปล่าวะ เอาไว้เอานี้ไว้ก่อน โอ้แหวนที่ใส่ในมือตลอดเวลาตัวนี้ เธอ ขอบคุณนะ ก็คงจะห้อยคอแหละต่อจากนี้น่ะ เธอโธ วันเกิดปีนี้นั่งเหนื่อยๆเมื่อกี้หายเหนื่อยเลย